รามเสสที่สอง เป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดของอียิปต์ โดยปกครองราชวงศ์ที่ สิบเก้า ของไอยคุปต์นานกว่า หกสิบหก ปี เรียกว่าครองราชย์นานที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ ทรงได้รับพระราชมัญญานามว่ารามเสสมหาราช เพราะพระองค์เป็นนักปกครองที่มีความสามารถ เป็นฟาโรห์ผู้พิชิตที่ทำสงครามกับหลากหลายอาณาจักร แต่การศึกที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์คือสมรภูมิคาเดส ที่อียิปต์ทำสงครามกับชนเผ่าฮิตไทต์ปรากฏว่าไม่มีผู้ใดแพ้ ผู้ใดชนะ พระองค์จึงทำสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลก เพื่อยุติการสู้รบระหว่างอียิปต์และฮิตไทต์ในยุคนี้เศรษฐกิจการค้ายังเจริญรุ่งเรืองอย่างถึงขีดสุด มีการสร้างเทววิหาร และอนุสาวรีย์ขนาดมหึมามากมาย เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เช่น มหาวิหารอาบูซิมเบล ที่แกะสลักเป็นรูปของพระองค์ และเนเฟอร์ตารี มเหสีสุดที่รักนอกจากนี้นักอียิปต์วิทยายังมีความเชื่อว่าฟาโรห์ปริศนาที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ไบเบิลในช่วงของการอพยพและต่อกรกับโมเสสมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นฟาโรห์รามเสสที่สองแม้จะยังคงมีข้อขัดแย้งอีกมากมายก็ตาม